พี่ ฉันขอโทษนะพี่
พี่ให้โอกาสเธอมามากพอแล้ว มันทำให้พี่รู้เลยว่าพี่ไม่ควรให้โอกาสใครเกินสองครั้งด้วยซ้ำ มันไม่ได้เรียกว่าความผิดพลาดนะเยลลี่ แต่มันเรียกว่าสันดาน
คิดถึงหนูนะคะ
หืม คิดถึงเหมือนกันค่ะ เอาไว้วันหลังนัดเจอกันใหม่นะคะ
ได้ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
เมื่อกี้เธอคุยกับใครอ่ะ ดูมีความสุขจังเลยนะ
ฉันจะคุยกับใคร มันก็เรื่องของฉันไหม พี่เอาเวลาแบบเนี้ยไปดูแลธุรกิจของพี่ดีกว่าไหม ใกล้จะเจ๊งแล้วน่ะ แล้วถ้าเจ๊งขึ้นมานะ ระวัง จะเหลือแต่ตัว พูดแล้วก็เซ็ง ไปช้อปปิ้งแก้เครียดดีกว่า อืมวันนี้ทำงานเหนื่อยมากเลยค่ะ พี่พาหนูไปช้อปปิ้งแก้เหนื่อยหน่อยสิคะ
ได้สิคะเพื่อคนดีอะพี่ให้ได้ทุกอย่างแหละ
น่ารักที่สุดเลย เออ เดี๋ยวพี่ไปรอหนูที่รถก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูตามไป
ได้ค่ะรีบตามมานะ
ค่ะ นี่พี่มาทำอะไรเนี่ย
ไอ้นั่นเป็นใครเยลลี่ นี่เหรอที่เธอบอกว่าเพื่อนร่วมงานอะ เพื่อนร่วมงานเขากอดกันแบบนี้เหรอเยลลี่ ถ้าพี่ไม่ไม่เห็นกับตา พี่คงไม่รู้สินะว่าเธอทำแบบนี้กับพี่อะ
พี่กล้าพูดเนาะ พี่ไม่ดูสภาพตัวเองหน่อยเหรอ ดูสิ แต่งตัวอะไรก็ไม่รู้ เห็นแล้วรำคาญตา แล้วนี่อะไร ขับรถมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยนะ แล้วรถยนต์พี่ไปไหน อ๋อ อย่าบอกนะว่าขายไปแล้วอะ นี่ธุรกิจของพี่คงใกล้เจ๊งจริงๆสินะ งั้นดีเลย วันนี้เราเลิกกัน
ไม่เยลลี่ ที่เราคบกันมาสี่ห้าปีอ่ะ มันไม่มีความหมายเลยใช่ไหม นี่เธอคบกับพี่แค่เรื่องเงินแค่นั้นเหรอเยลลี่ แล้วเธอรู้จักไอ้นั่นดีแค่ไหน เธอถึงไปกับมันได้อ่ะ
ฉันไม่สนใจหรอกว่าเขาจะดีหรือไม่ดีอ่ะ ฉันสนใจที่เขารวยก็พอละ
เย้เยลลี่ เธอกลับมาที่นี่ทำไมอ่ะ นี่เธอไปโดนอะไรมา อย่าบอกนะว่านั่นทำร้ายเธอมา
พี่ ฉันขอโทษนะ ตอนนี้ฉันรู้แล้วอะ ว่าพี่คือคนที่รักฉันจริงๆ พี่ กลับมาคบกับฉันนะ นะพี่นะ
แต่ตอนนี้ธุรกิจพี่ยังแย่อยู่นะ พี่ไม่ได้มีเงินให้เธอใช้เหมือนแต่ก่อนแล้วนะ
ไม่เป็นไรพี่ ไม่เป็นไรเลย ขอแค่พี่ให้โอกาสฉันน่ะ ฉันไม่สนเรื่องเงินทองอะไรทั้งนั้นน่ะ นะพี่นะ ให้โอกาสฉันนะ ฉันขอร้องแหละ นะพี่ ขอบคุณมากนะพี่ ฉันรักพี่นะ
จริงเหรอครับ เดือนนี้บริษัทเรากลับมาทำยอดปกติแล้วเหรอครับ โอเคครับ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ ครับ โทรหาเยลลี่ดีกว่า ฮัลโหลเยลลี่ ตอนนี้หนูอยู่ไหน
เออ ฉันอยู่สวนสาธารณะ พอดีมาเดินเล่น พี่มีอะไรเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไรครับ งั้นแค่นี้นะ
เยลลี่ เมื่อไหร่เธอจะเลิกกับแฟนน่ะ
เดี๋ยวก็เลิกแล้วแหละ เธอรอเขาหน่อยนะ
ได้
เรื่องคนอื่น อย่าสนใจเลย สนใจเรื่องของเราดีกว่า
เนาะ
ไปไหนต่อดีคะ
อืมไปกินข้าวกันไหมหรือว่าอยากช้อปปิ้งต่ออะ
ได้ทั้งสองเลยค่ะ ฮัลโหลพี่กัน นี่พี่จะโทรอะไรนักหนาเนี่ย
ตอนนี้หนูอยู่สวนสาธารณะกับใครเหรอครับ
หนูก็อยู่คนเดียวสิพี่ จะให้หนูอยู่กับใคร
อืมพี่ขอวิดีโอคอลได้ไหมอ่ะพี่อยากเห็นหน้าหนูอ่ะ
เออ คือ เดี๋ยวก่อนนะ ว่าไงพี่ เนี่ย ฉันก็บอกแล้วว่าฉันอยู่คนเดียว พี่มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เอ่อพอดีว่าพี่มีข่าวดีจะบอกอ่ะ บริษัทพี่กลับมามีกำไรแล้วนะ
จริงเหรอพี่ เออ แล้วตอนเนี้ยพี่อยู่ไหนเหรอคะ เดี๋ยวหนูรีบไปหาเลย
ไม่ต้องมาหรอก พี่อยู่นี่
พี่กัน
เราเลิกกันเถอะ
พี่กันรอก่อนพี่
เฮ้ยเยลลี่
พี่กันอย่าเพิ่งไป
เดี๋ยวก่อนดิ
พี่กัน พี่ ฉันขอโทษนะพี่ ฉันจะไม่ทำอีกแล้ว พี่ให้โอกาสฉันนะ นะพี่นะ นะพี่ นะ
พอเถอะเยลลี่ พี่ให้โอกาสเธอมามากพอแล้ว มันทำให้พี่รู้เลยว่า พี่ไม่ควรให้โอกาสใครเกินสองครั้งด้วยซ้ำ มันไม่ได้เรียกว่าความผิดพลาดนะเยลลี่ แต่มันเรียกว่าสันดาน
พี่กัน เดี๋ยวก่อนสิพี่ เฮ้ย โถ่เว้ย เออ ไปเลยนะ ถ้าฉันไม่เห็นว่าบริษัทแกกลับมามีกำไร ฉันไม่ง้อแกหรอก ขอให้บริษัทแกเจ๊งอีกรอบ ไปเลย เลโอ ฉันเลิกกับแฟนแล้วนะ เราไม่ต้องแอบคบกันแล้วนะ
เธอคิดว่าผู้หญิงแบบเธอฉันจะกลับไปเอาเหรอ คนแบบเธอไม่มีวันเจอรักจริงหรอก
เลโอ เลโอ เฮ้ย โถ่เว้ย พี่กันเดี๋ยวก่อนสิ โอ้ยฉันจะร้อง เลโอลอยเขาโอ้ยลอยเขา เลโอ เธอได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว